เมื่อนี้ผมกับน้องแฟงสิพากัน
มาตกปลา
ใส่เบ็ดปลาคอได้บ่ทีนี้ครับเอาอีหลีได้บ่ให้นี่เอาอีหลีเห็นบ่
แม่นครับ
เอ้ย เบิ่งวิธีการเจียวเงียนะครับนั่น เสี้ยน เอ้ยปุ่มปุ่มใส่ไปเลยเห็นมันใหญ่ละเออนั่นซะละเฮ้ย
<laughs>
แน่นอนเลย ของแท้
ขุดมาเลยเด้อ
อืม ใส่เดือนกับใส่เดือนทุ่งหน้าเด้นี่ครับ เอาใส่นี่เลยใส่ในถังเลยเดี๋ยวหิวถังไป
ไปเดือน ไปเดือนทุ่งนาตัวบักไง
เออ นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปใส่ปลาคอ มื้อนี้เซียนแฝงสิใส่ปลาคอ
เฮามาเบิ่งกันเด้อ
เมื่อย รับรองได้ผล
<laughs>
เอามาลงมาข้างล่างนี่เอามาลงเอามาเทปอกๆลงข้างล่างนี่ อืม แค่ออก
มันคือบ่ออก
ใส่เดือนคุดมาจะทงหน้าอย่างดี
แม่นครับ บ่ได้ไปลักมาเด้อ
เอ้ย เอา เบ็ดเท่าขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยว
นู่น
อ๋อ อันนี้
โอ้อืมอืม
อืม เอาอุ้ย เร็วเร็วเร็วยุงกัด ฝนตกยุงไหล
ยุ่งแบบไร
อันนี้สิพากันใส่เบ็ดดิมั้งครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดปลาคอใส่เบ็ดปลาไหล
โอ้โหจะได้ปลาอย่าง
เออ เจียวเงียซะก่อนนะครับวิธีการเจียวเงีย เส้นแฝงเอาม้วนเลยม้วนเลย เอ้ย ใส่หลายๆหลังเลยได้ปลาไหลผม
เอาสัก พ่อนี่
อืมก็ได้หลายอยู่ใส่เดือน
อืม เหลือหลายตัว
นั่นละใส่เป็นโตไปเลย
พี่
อืม ใส่เป็นโตไปเลย นี่น้องแฟงจะโซ่ฝีมือเลยครับผมโซ่ฝีมือบดบอนั่น แบ่งเครื่องแน่นตัวเงาพด
ไปได้อยู่
บัวมันตัวเงาพดเอาไปไว้ถ้าใส่อันสามหลังนั่นน้ำ
นั่นบ่
อืม เดี๋ยวถือเอาป๋องแง่ไปนั่น
นี่นะมันอยู่ตรงเนี้ย โอเค
เอาวางไว้นั่นแหละมันไม่ไปไหนหรอกเออโอ้ ป่านนี้มันของหายาก
โอ้
<laughs>
มันไปขี้
เด็กบ้านนอกนะครับ
อืม
มันมีย่านใส่เดือน อุ้ย
งูบ่ยาน
อันนะ เสียบเสียบม้วนๆเลยนั่นตัว ดินลูกดิกลูกดิกกันสั่นละเออพ่อ เออนะ
ม่วน
ม้วนม้วนได้จักหลังแล้วเนี่ย
สี่ เออ
เอาเร็วๆ
เกี่ยวมือ เอาสักอีกสามหลังพอ
เออ
เก็ตเอามา
เกตอย่า เฮ้ย มันเป็นของเล่นเนี่ยนั่นสีขีเดียนเนี่ยนั่น
<laughs>
เล่นเป็นของเล่นไปได้ ไปจับเล่นได้ยังไง ไม่กลัวเหรอ ไม่เกต
กิ้งกือยังไม่กลัวเลย
อืม
บ่หูเฮาจะได้หรือเปล่า
เสี้ยนขี้กระเดียน เสี้ยนขี้กระตึก เสี้ยนป่าขี้กระตึก เร็วๆนะพอปวดขา
ว้าว
เทโบออกมาโรยไปยังเนี่ยเนี่ย เออพอแล้วโอ้ กล่องอายะเลยพวกเราเว้ย
<laughs> นี่ในนี้ยังมีอีก
เออ ใส่เข้าไป
โอ้ เอาพ่อตาดิตัว
อืมเดี๋ยวไปจับ
อืมเอาไปปิ้งย่าง โอ้
เสียบแง่ไปก้อนนี่นั่นเท่ากับไปป้างปอกป้างปอกรถ
แม่นครับ อืม
รับรองว่าได้แท้ เป็นวิธี
คนอีสาน
วิธีคนอีสานนะครับเด้อ เด็กหน่อยคนอีสาน เด็กหน่อยคนลาวต้องเฮ็ดเป็น
แม่นครับ
อืม ใหญ่ขึ้นมาก็หาเลี้ยงตัวเองได้บ่มีกับข้าวกับน้ำก็ไปหา
หาปูหาปลา
แมนเอามาให้พ่อให้แม่กินย่ำบ่มีเหียมีแห้ง หากินเองบ่ได้ก็หาให้พ่อให้แม่กิน ตัวต่อไปกับ พ่อแม่ก็บ่มีเหียมีแห้ง แฟงก็ไปขายของ
จะปัดน้ำฝน
เออหาปัดน้ำฝน ใส่เบ็ดพร้อมตัว ใส่ด่างพร้อมก็ยังพอผ้าเฮ็ด
อืม อืม
ขายของบ่ได้ก็ได้ปลามากินถึงตัว กับข้าวเราก็บ่ได้ซื้อ
ออกมาจากหลังบ้าน
อืม
เทสแล้ว
อ่าได้จากหลังเอาไปเอาขี้เดียนใส่น้ำเดี๋ยวเราเอา
กำ
เออกำใส่รถ
อืม
เอาใส่ในกู้ถังไป
อืม โอ้บักหลาย จม
ไปย่าง
นำก่อนนะ
เออย่างก่อน อุ้ย ของแท้ครับ <laughs> ของแท้เลย ของแท้ของแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า มาใส่น้ำมูนี่ก่อนนี่ใส่หมองนี่เลยหลังนึงนี่
ฮะ
นี่ หมองนี่ละ สวนปอกโหลดรับรองว่า
อย่างนี้เหรอ
เออรับรองมีเฮ
แค่นี้นะ
แมน นั่นละ นั่น
เรียบร้อย
บ่ได้อันใดก็ต้องได้อันนึงละวะ บ่ได้อันนึงก็ต้องได้อันนอ
โอ้
ของแท้มาเอง
ไม่มีดือ
นี่ตรงนี้อีกอันหนึ่งลูก นี่แบงค์ นี่เอามาหย่อนตรงนี้อันนึง หย่อนตรงนี้
อ๋อตรงนี้
เออ นั่นแหละไม่ต้องเดินไปหรอกลึก เออปล่อยเชือกลงหน่อยปอ เออนั่นละ เฮ้ยแน่นอนแน่นอน อันนี้เขาก็ใส่แวงซี่ละเอาย้อนเลย นี่เอาย้อนมองนี่อันนึง นี่ย้อนมองนี่แหละ ย้อนน้ำกันนี่แหละมันบ่กินหอยก็ต้องกินขี้เดียน เออ นี่น้ำนี่น้ำเออ นี่มองเป็นแปลนเนี่ย เอา เอา มองนี่น้ำมองนี่น้ำ ใส่ไปเลยนี่ ร้อนแล้วนั่น
อันนี้เหยื่อหมด
เออ เอา เออเอา เบ็ดโฟมใส่ไว้ นั่นละ
ตรงไหนเหยื่อ
เอาเกี่ยวเงี้ยเนี่ยเกี่ยวเงี้ยอันขั้นเบ็ดเนี่ย
ตรงนี้เหรอพ่อ
นี่
เอาใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใส่อย่างนี้ เดี๋ยวจะเฝ้า เอาเนี่ยมองนี่เลย
อ๋อ
เอาเอา
ว่าปลาดิน <laughs> เดี๋ยวมันกระดุก อืม
เออเอาลงต่ำๆได้ไหมล่ะ
อืม
เออ
เดี๋ยว
เอาลงต่ำอีก
อุ้ย
เออ
เหลืออีกสองหลัง
เดี๋ยวสองหลังบ่ ไปพุ่นไปพุ่น มาพี่มาพี่ ปลามันอยู่น้ำมันนี่แหละ
ยำไปยำนี่
ปลามัน
ตอนเช้าค่อยมา ดู
โอ้ยมือแรงนั่นแหละ เดี๋ยวเฝ้า กันมันไปพันตัวน้ำติด
ปลาลากเบ็ดไหม
เออปลา ปลามันไปติด เอา ย้อนปอกไว้หันละ เออ
ได้หนึ่งหลัง
มาพี่
หมดแล้วเด้อ ว้าว ขึ้นไม่ได้
อีกหนึ่งหลัง
ทางทิ้งไว้นี่ก่อน เข้ามาใหม่
หนึ่งหลังเอาแถวใด
ใช่ไหม
หนึ่งหลังเอานี้ ไปก่อน
จะใส่อีกไหมล่ะ
หืม
มีมีหมดเบ็ดโฟมเหลือเอาใส่นู่นสองหลัง
อืม
เอาแล้วพ่อแล้วถ้ามันหาไม่เจอล่ะ
เจอ เป็นยัง อืม นั่นละใส่ป๋องเออ
จุ๋ม เบิดแล้ว
หา นี่ลุ่นแท้เอ้า ไป แรงจะมายามเบ็ดตัวเฮา
นี่ครับ
เอามาใส่หมองนี้นะแม่
เบิดเร็ว
เบ็ดโฟมไหม
อ๋อเบ็ดโฟม
อืม
เบ็ดโฟมแก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว มีสันมีสัน
อืมเบิ่งนะครับเด้อ
ลูกปลาคอ
อืมเบิ่ง หลายครับบ่ครับ
โอ้
พูดนะ
โห โอ้โหมีดึงเนาะ
แตกบึมบึมเลย
มีดึงเบ็ดน้ำเด้อ
เออพูดนะ
เงี้ยวก่อน
หลายครับ เป็นเกลือเลย ปลาลูกคอก พูดผีข้างผีก็มี นี่ครับ
หลายเลยครับ
หลายเลยคอกบอกไง
สามขวกนี่
โอ้จะว่าจะคอกแล้ว หลายขวด
บอกหลายเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาแรงเขาจะมายำ ไป
เดี๋ยวมันก็มีกิน
เออ จะได้กินไม่กินแค่ละ เนี่ยดีปันนี่ ติดตามกันนะครับเพื่อนๆเออมื้อนี้มันต้องได้ผลละมื้อนี้
อ๋อ ตัวใส่นี้เลย ครับผม
อืม
โบได้อีพี่น่ะ
อืม มื้อนี้ฝีมือน้องแฟงเอาถือไว้นี่ ถือไว้
ยัง
เดี๋ยวพ่อจะลงไปทางนี่จักหน่อยทาย ทายจักหน่อย อืมหกขวด อยู่นี่ก็มีได้แฝงได้ใส่จากหลังบ่
ไม่ได้ใส่
ปลาปลาข้อแล้วดินบุ่มๆอยู่นี่ คอมันอยู่ในนี่ก็มี เมื่อละตีเบ็ด
นี่ครับ ลูกปู
เออ ลูกปูก็ใส่ได้ดิ
เจอลูกปูมาพี่ ปูน้อย เออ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  ทิมเลย
ตายหนูพี่แม่
พี่มีน้ำเหมือนกันครับเออ
เอามาใส่นี่จักหลังไป
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อนก่อน
เอาไปเลย
บรรยากาศสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
แม่นครับ
นี่เอามาใส่ตรงนี้ ดินตบๆอยู่นี่ปลาคอ บ่ได้ค้างแล้วมันก็หกครับผม ค้างเองหน่อย หกขวด โอ้ จีใส่เลย
ยุ่งหลายแค่ ตรงไหนพ่อ
นี่ นี่ นี่ตรงนี้
ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ นี่ครับ ตรงนี้หนึ่งลัง
เดี๋ยวเอามันออกไปเลยก็
หนึ่งพอหอย
บถางก็หก โอเค เอาติดตามกันนะครับว่าจะได้บ่
ครับผม
เออฝากกดติดตามน้ำแน่เด้อ
กดไลค์กดแชร์นั่นด้วยครับ
ครับช่องพ่อหอย Channel เด้อ
ครับผม
มันใส่เบ็ดได้มือนี่
นี่ใช้เบ็ด
อืมใส่เบ็ดเอาอีหลีได้มือนี่
นี่เอาอีหลีเลย อะไรอะพ่อ
ของ
<laughs>
ไป
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ติดตามกันไหม
ครับผม
เออวันนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวก็ไม่แน่กลางคืนอาจจะมาดูอีกทีนึงว่าจะได้ไหม นะไปแค่นี้ก่อน
เพราะเมื่อกี้แบงค์ไปดูอยู่ทุกข้อมันมาตอมเบ็ดเต็มเลย
อืม
โอ้อยู่ตรงเบ็ดนั่นแหละ
อืม อาบน้ำเลย เดี๋ยวมืดๆค่อยมาส่องดูอีกทีนึง มันต้องมีจึกกระดือจึกกระดือมั่งแหละ
โอ้ยพ่อปิง
แกะออก อืม
วาย
กลัวอะไรปิง ก็เหมือนไส้เดือนนั่นแหละ ฆ่ามันยัง
ฮะ
ฆ่าเลย เออ ปิงเกาะขา
มันไม่ดูแผลเก่า
อืม ซาปิงก็คือขี้กระเดียนนั่นแหละ ต้องย่านมันดอกเจอเสียมเข้าไปนั้นก็ตายแล้ว
ก็ถึงว่าอะไรเจ็บๆ
ไม่เจ็บหรอกไม่ไม่ไม่เจ็บหรอกมันก็เกาะมันอย่างนั้นนะ อืม อืมปิงปิงกล้วยตู่ซับตีนในของนั่นแหละ เมื่อย เฮ้ย ย่านแต่อีปิงนั่นแหละ ใครตัวมันตัวหน่อยซับซับมันตัวนี้มันซับซับมันมันตาย อืม อืมพอ ฟืนกูก็เงือดทะละ